สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้จะถึงหน้างานแล้วนะฮะ ที่บ้านโนนสังครับตำบลโนนสังอำเภอโนนสัง จังหวัด อุเอ้ยหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบห้านาทีครับ เอออีกบ่อีกกิโลเดียวฮอดงานครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่งานหรือเปล่านะ อันนี้คือเขาส่ง เอ่อ อะไรนะ พิกัดมาให้ครับ นี่ ตอนนี้อยู่ในตัวอำเภอโนนสังแล้ว หลังจากขี่ไล่สดแล้วก็ขี่รถมาด้วย นะครับ โอ้ รู้สึกว่า พี่น้องจะสนใจหลายเติบนะครับ ไลฟ์สดพูดคุยขับรถไปด้วย พี่น้องก็ เขามาพูดคุย ให้ผมพอบ่ได้ให้มันง่วงพอให้ได้ขี่รถ มาฮอดหน้างานได้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องครับ ไม่ว่า จะเป็น เอฟ ซี ศิลปินหรือว่า เอฟ ซี ทางวงหรือ เอฟ ซี อย่างทางทาง ขาประจรบ่จรหรือผู้ใดก็ช่างที่เขามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ เขามาพูดคุย นะครับ พอให้ได้มีแนวเว้าแนวพูดเจอเจรจาพาทีนำพี่น้อง จนว่าฮอดหน้างานพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับ นี่คือน่าจะเป็นตลาดมั้งนี่ อะไรเนี่ย ข้อยไปหลีกให้แล้วยังสิมา นี่อันอยู่ อ้าวหมูกระทะเปิดยามนี้พร้อมติ เพิ่งเก้าโมงเองนะ นี่ครับ น่าจะเป็นสถานีตำรวจที่ว่าการสาธารณสุขสุขสาธารณภาพ งานหยังของเพิ่นสักอย่างหนึ่งนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ สังเกตป้ายไฟแล้วก็ เอ่อ อิหยังนี่ ธง ธงสีบ่ อ่า มันอยู่ข้างวัดพอดี เดี๋ยว เข้าไปตามหมุดเจ้ากัน แล้วก็ค่อยเข้ามานอนในวัดนะครับ นี่ครับ ในวัด ในวัดก็คือเป็นแปลนเลยนะ อืม ไม่รู้ว่าเวทีเขาตั้งตรงไหน โอ้ ศึกมันทรงเจ้า โอ้ ตรงนี้ไง โอ้ งานเราอยู่ตรงนี้ทุกคน เรามาถึงหน้างานแล้ว ไปเอา พ่อค้าแม่ขายก็หลายหลายอยู่หน้าสถานีตำรวจ ครับ พี่น้องครับ ไม่รู้ว่าเวทีจะอยู่ตรงไหน เบิ่งผู้เฒ่ากำลังกินข้าวเลย หนู ผู้เฒ่ากำลังกินข้าว
เอิ้นอยู่นั่นน่ะจักว่าเอิ้นอิหยัง
เป็นอิหยังก่อเดี๋ยวนี้
ลงคลิปอยู่
ฮ้ว เว้านำส่ำนี้บ่ได้ติ
บ่ได้เอิ้นแต่มาจี
เงิดหลาย
ยามหนูว่างก็บ่สน
บ่บ่บ่ บ่คุยแล้ว เสียอารมณ์ จักอิหยัง แยกประสาทก็บ่เป็นคนอิหยังแยกประสาทสองชิ้นสองอันก็บ่เป็น
เขาฮู้อยู่เดะว่าหนูแยกบ่ได้
ปึกคัก ที่มันบ่ป้องให้ โอ้ มีปลั๊กไฟพร้อม อันนี้อยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจครับฝั่งคุณจะเป็นตลาดสด เราก็นอนนี่ก็ปลั๊กก็ยาวอยู่ก็เสียบนอนเลย แก้ว แล้วแดนเซอร์นอนในวัด
แดนเซอร์ตรงนี้ในที่นอนในวัด
อ้าโธ่ มีฮอดปลั๊กไฟเนาะ มันสิพอกันบ่ล่ะ อุ้ยปลั๊กน้อยน้อยหนึ่งมันสิบ่ไหม้ มันจะไม่ไหม้เหรอ ไหม้ครับบ่เป็นหยังครับมื้อนี้เราสินอนโตตานอนเอา โอ้บ่กล้าเสียบดอก นอนเลย ปลั๊กมันน้อยโพด ย้านไฟละลาย
วัดก็อยู่ได้อยู่เดะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโนนสังอำเภอ
ไปวัดดีกว่า ปลั๊กไฟเป็นตาย้านโพด
จังหวัด
มันน้อย
หนองบัวลำภูนะ
ปลั๊กไฟมันน้อยเป็นตาย้าน ย้านไฟมันละลาย
สวย
วัดก็อยู่นี่เดะต่อหน้านี่ บ่ซั้นก็สโตดลาดนอนอยู่นี่ สโตดลาด สตาร์ตรถนอนอยู่นี่เอา
จักบอกอีหยัง ต้องกับหน้ากับหลัง
เพราะมันเป็นสไตล์ตั่ว แต่ว่าหลังเวทีสิอยู่ไสซั้นหนิ
นี่บ่สนามนี่บ่ ไปถึงแล้วเนาะอยู่ต่างหากมืออยากไปตลาด
นี่ตลาดย่างไปนี่
อยากไปสระผมเลยยังได้สิสระผมผมอยู่แน่เหนียวว่าสั่นจับมันเป็นก้อนอยู่ คือหัวหมาบ่ได้สระอยู่
ก็เปิดก็เปิด จี พี เอส หาตั่ว สามบ่ทันได้นอนแหม ก็สิอยู่จั่งซี้ตั่ว แม่นบ่ โอ้ ว้า อย่าพึ่งฆ่ากันเด้อหมาเอ้ย ปลั๊กไฟก็น้อยเป็นตาย้านให้ ปิดรถไว้ซะก่อน นี่ครับ เขาก็มาเปิดสูบอากาศก่อนนะ นอนสูบอากาศ ถ้าจอดนี่ก็ รถ อั่น อันนั้นเพิ่นสิมา ตันบ่ทางซั้นบ่ซั้นเดะ พ่อค้าแม่ขายก็ดาย โอ้ย นอนไสก็ลำบาก เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ